สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกคนครับ มาพบกับสูตรดับตัวเดียว ดับทุกหลักบนนะครับ สูตรนี้67งวด นะ เอาไปดับให้สะใจไปเลยครับ อย่าได้กลัวจงกล้าไว้ นะ สำเร็จเป้าหมายและจะได้ยิ้มกันทั่วหน้า ถ้าข้อมูลผิดพลาดบ้างแต่ว่าอาจารย์ก็ยังคอยชี้แนะอยู่ครับ ลุยกันไปได้เลยครับ สูตรนี้อาจารย์คิดว่าต้องดับต่อครับ ก่อนจะไปพบกับข้อมูล เด็ดเด็ดเสียวสถานสวงนี้ ก็ขอเชิญกับผู้อุปถัมภ์ ผู้สนับสนุนอาจารย์แอดครับอยู่ใต้คลิปวิดีโอ ขอเชิญ ใช้นิ้วเลื่อนลงไปดูครับ แล้วก็กดแอดไลน์เข้าไปนะครับ สมัครสมาชิก ถ้าโอนก็เพิ่มมา 20% ครับสมัครเป็นเว็บหลักก็ได้เว็บรองก็ดีเผื่อภายภาคหน้าเว็บหลักของท่าน อั้นหรือเต็มนะครับ หรือจะสมัครที่นี่เป็นเว็บหลักไว้เลยณบัดนี้ขอเชิญได้เลยครับ โอเคครับไปดูข้อมูลเด็ดๆกันต่อเลยนะ เด็ดๆเมื่อกี้ดับร้อยหน่วย นี่ มาที่นี่มีแต่เลขดับ เจือปนด้วยเลขเด่น และก็ มีเงินมหาศาลรอทุกคนอยู่ครับ คิดให้ดีดูให้ดี อาจารย์อุตส่าห์ ทุ่มเทให้แล้วนะ ตัวเดียวดับทุกหลักบน โอเคครับ สูตรนี้มีผิดหนึ่งครั้งครับนักรบย่อมมีบาดแผลใช่ไหมครับ นะ งวดที่หนึ่งดับ8ดับทุกหลัก055ดับอยู่ครับ งวดที่สองดับ3ทุกหลักออก647งวดที่3ดับ9ทุกหลักออก765เห็นไหมครับ ดับจริง เจ็บจริง9 4ดับทุกหลักครับ P ครับ4ดับทุกหลักออก787นี่ งวดที่9ครับ7ดับทุกหลักออก5 6 4นี่เอาให้มันกันไปเลยครับ วันที่12ครับ0ดับทุกหลักออก522นะ ดับแล้วอย่าไปเล่นมันตัดทิ้งไปเลย แล้วก็ไปเก็บมาใหม่ครับเพราะว่า มันอาจจะมาก็ได้ถ้าของคุณเป็นเลขเด่นนะ5 5 5 2ดับทุกหลักออก5 4 1นะ งวดที่17ครับ1ดับทุกหลักออก403นี่ครับ มันไหมดับ4ทุกหลัก ออก095คือ2ปีผิดครั้งหนึ่ง ก็ถือว่าอภัยให้ได้จะไม่เรียมฮะ อภัยให้เรียม9ดับทุกหลักออก811 29ครับ1ดับทุกหลักออก893นี่ไง ดับกระนำ เดี๋ยวก็ไออีกหรอกเนี่ย ว่าแล้วเชียว วันที่31ครับ1ดับทุกหลักออก404งวดที่37ครับ4ดับทุกหลักออก307วันที่40ครับ5ดับทุกหลักออก422วันที่41ครับ4ดับทุกหลักออก270ดับกันให้มันไปเลยครับ คนที่ใจสอกกรุณาอย่ามาดูนะครับเป็นห่วงสุขภาพครับ ให้ไปดูเด็กเล่นขายของแทนนะครับ เพลินดี วันนี้49ครับ ดับ9ทุกหลักออก261วันที่53ครับ3ดับทุกหลักออก171เห็นไหมครับ ดับทุกหลัก ไม่ต้องเกรงใจใคร ดับผิดค่อยมาว่ากันใหม่ครับ สูตรนี้ผิดแค่ครั้งเดียว ยังพออภัยให้ได้นะครับศาลลดโทษให้ กึ่งหนึ่ง ป้าบก็ให้9ดับทุกหลักออก761 ครับ ชีวิตนี้ยังมีหวังครับ ดับต่อไปครับ ออก258ดับเพื่อเกิดนะครับดับเพื่อเกิด ถ้าดับหมดทุกตัวแล้วจะเอาเลขที่ไหนเล่นนะเนี่ย เป็นห่วงสุขภาพตัวเลขจริงๆ0ดับทุกหลักครับออก235นะ59ครับ7ดับทุกหลักออก068วันที่60ครับ2ดับทุกหลักออก159บางคนกำลังมองหา ไหนสูตรไหนงวดไหนนะที่ผิดนั่นไหนดูไหนงวดนี้เหรอสูตรนี้เหรอใช่แล้วครับสูตรนี้ผิด1ครับ5ดับทุกหลักครับออก308 62ครับ1ดับทุกหลักออก597วันที่63ครับ1ดับทุกหลักอีกแล้วครับออก905นั่นไงแพลมมาแล้วครับ เอาซะเลยดีไหม1ดับทุกหลัก ออก618เดี้ยงงวดนี้ครับ ไปรักษาตัวหายแล้วกลับมาแล้วครับ ตกล่อง คูน้ำขาหัก66ครับ2ดับทุกหลักดับต่อไปครับ ทีมงาน ออก919งวดที่แล้ว8ดับทุกหลักออก642งวดที่68ครับ4ดับทุกหลักครับ ออก นี่ ผิด1ครั้งครับ งวดที่16พฤษภา65ครับสูตรที่2ดับ4ดับทุกหลักครับ บางคนเริ่มคิ้วชนกันแล้วตายแล้วของกูเด่น ครับเด่นก็เด่นไปครับ ของอาจารย์ดับครับวันนี้ดับไปเลยไม่ต้องเล่นครับโยนทิ้งไปเลย แล้วก็กลับมาใหม่เพราะถ้าของคุณเด่นนะครับโอเคนะ เราได้เลขดับมาเยอะแล้ว เดี๋ยวจะเอาดับร้อยสิบหน่วยและดับล่างตัวเดียวมาให้ชิมกันนะครับ ระวังนะจะติดคอ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีดับทุกหลักล่างเสริมทับเข้ามาอีกครับ เลขดับพาไปหาเลขเด่นครับ จงเตรียมตัวรวยกันทุกคนนะครับ หรือระวังจะรวยแต่เขือเหือเหือเหือ ครับ แต่ว่าที่นี่ข้อมูลดี ถ้าไม่ดวง สวยโชคร้ายแสนสาหัส ก็น่าจะรอดได้ครับงวดนี้ ขอให้ทุกคนล้างไห เตรียมกระเป๋าไว้เก็บเงิน นะ เอาเท่าไหร่ก็เขียนเอา เดี๋ยวอาจารย์จะบีบเลข ให้เหลือน้อยชุดที่สุด นะเอาให้น้อยสุด ไม่เกิน70คู่ ตัดทิ้งครับ70คู่นั่นและตัดอีก10เหลือ20คู่ ตัดอีก10เหลือแค่10คู่ แล้วมาทำเลขดับดับหมดเลยไม่มีเหลือ พูดเล่นครับมันต้องเหลือบ้างสินะชีวิต โอเคนะครับ ก่อนจากกันนะ เลื่อนไปใต้คลิปครับ ผู้สนับสนุนอาจารย์แอดอีกหนึ่ง รายนะครับ กดแอดไลน์เข้าไปครับ ไม่ต้องลังเล นะ ความลังเลเป็นบ่อเกิดแห่งความ ไม่นอนแน่ นะความไม่แน่นอนคือสิ่งที่แน่นอนที่สุดครับ ความแน่นอนที่สุดคือสิ่งที่ไม่แน่นอน แล้วมันยังไงกันนี่ เพราะฉะนั้น รอ กองสลากตัดสินอย่างเดียวครับ แต่อาจารย์คิดว่าทุกสูตรที่ให้ไป ได้ผล เกือบทุกสูตรครับดูแล้วจะผิดแค่ แต้ม10หน่วยนะ อาจารย์เคลียร์ดูแล้วอีกครั้งหนึ่งนะ นอกนั้นน่าจะ โอเคหมดนะ แล้วไอ้ที่จะจัดไปเสิร์ฟให้นี่ ก็น่าจะดับอยู่ต่อนะครับทุกคน สวัสดีครับ